สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอการ์ตูนจะมาทำนายนิสัยของคนเกิดวันศุกร์ วันศุกร์นี่นะ ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดา เพราะเป็นวันที่ ศุกร์เท่ากับสุขนั่นเอง พูดง่ายๆว่า คนเกิดวันนี้มีโหมดความสุขติดตัวมาตั้งแต่เกิด
คนเกิดวันศุกร์มักจะเป็นคนร่าเริง สดใส คุยเก่ง มีเสน่ห์และรักสวยรักงาม ถ้าเดินผ่านกระจกแล้วไม่หันมาส่องตัวเอง แสดงว่าไม่ใช่คนวันศุกร์แน่ๆ นิสัยเด่นของคนวันนี้คือ อ่อนโยนแต่แอบเอาแต่ใจ ภายนอกดูยิ้มเก่ง อัธยาศัยดี แต่ถ้าใครมาทำให้ไม่พอใจ โอ้โห ยิ้มยังมี แต่ในใจนี่กำลังเขียนนิยายดราม่าสิบตอนอยู่เลย
เรื่องความรัก โอ้ย คนวันศุกร์นี่ตัวแม่ของความโรแมนติก แต่ระวังอย่างนึงนะ ขี้ใจน้อยมาก บางทีแฟนแค่พิมพ์ว่า โอเคแล้วมีจุด ก็คิดไปไกลแล้วว่า เขาไม่รักฉันแล้วแน่ๆ ส่วนเรื่องการงาน คนวันศุกร์เป็นคนมีความสามารถ มีไอเดียเก่ง ชอบงานที่ได้ใช้สมองและความคิดสร้างสรรค์ แต่ขี้เบื่อง่าย งานที่ซ้ำๆเหมือนเดิมทุกวัน จะทำให้รู้สึกหมดไฟได้ แม่หมอแนะนำว่าให้หาความท้าทาย หรืออะไรใหม่ๆ เติมชีวิต จะรุ่งมาก
แม่หมอขอสรุปให้แบบหมอๆเลยว่า คนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่โลกนี้อยู่ด้วยแล้วมีความสุข แต่ถ้าหงุดหงิดเมื่อไหร่ แนะนำให้หาอะไรหวานๆกินก่อนค่อยคุย เดี๋ยวดีเอง
เอาละค่ะ ต่อไปแม่หมอการ์ตูน จะพามาดูสีที่ส่งผลต่อคนเกิดวันศุกร์กันค่ะ เอาไว้เสริมดวง เอาให้ปังๆ สีประจำวันศุกร์คือสีฟ้า สีที่ถูกโฉลกช่วยให้ดีในทุกๆด้านคือสีชมพู แต่ถ้าต้องการให้ลูกน้อง บุตร บริวาร เกรงขาม นี่เลย ต้องสีเหลือง ส่วนสีแสดจะเสริมในเรื่องให้ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน และสีที่ไม่ดีต่อคนเกิดวันศุกร์คือสีเทา ซึ่งเป็นสีกาลกินีตามหลักโหราศาสตร์ พิจารณาดูนะคะว่าจะเลือกใช้สีไหนตามสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้เป็นมงคลสูงสุด
ต่อไปมาดูเรื่องดอกไม้ประจำวันเกิดบ้างนะคะ คนเกิดวันศุกร์ ดอกไม้ประจำวันคือดอกลาเวนเดอร์ และดอกไวโอเลต ดอกลาเวนเดอร์สื่อถึง ความบริสุทธิ์ ความสงบ ความสง่างาม ความจงรักภักดี ความศรัทธา ความรักและความหวัง ดอกไวโอเลตเป็นสัญลักษณ์ของความสุภาพเรียบร้อย คุณธรรมและความรักที่จริงใจ
และพระพุทธรูปประจำวันคือพระพุทธรูปปางรำพึง มีลักษณะยืนพระหัตถ์ทั้งสองประสานกันที่พระอุระหรืออก โดยมีความหมายถึงการที่พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาใคร่ครวญถึงพระธรรมอันลึกซึ้ง และท้อพระทัยที่จะแสดงธรรมให้ผู้อื่นเข้าใจ แต่ภายหลังทรงตัดสินใจแสดงธรรมตามภูมิปัญญาของผู้ฟัง คือการพิจารณาบัวสี่เหล่า เพื่อเข้าใจความแตกต่างของคน
และนี่คือนิสัยและสิ่งที่เสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วมาดูกันว่า คลิปครั้งถัดไป แม่หมอจะมาทำนายเรื่องอะไรกันจ้า